เพื่อนๆ เจอกอผักติ้ว เขากองดินเอาไว้เพื่อจะก่อสร้าง แล้วมันเลยทำให้ผักติ้วมาเกิด ออกมาสิ อุ้ยเนาะยังไม่ออก ออกมาละ นี่ทุกคน กอเบลอเลย มีแมลงมี เดี๋ยวเห็นอีก อันนี้ก็อีกกอหนึ่ง อันนี้ก็อีกกอหนึ่งทุกคนเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดู นี่เราตัดออกมาอย่างนี้นะคะ จะไปทำอะไรกินดียังไม่รู้เลยนะคะ แต่เป็นคนที่ว่าชอบมาเรียนรู้ นี่ผักติ้ว ที่ เพื่อนๆคนไทยเขาไปเก็บเอามาดูกัน Find it a lot in here. นี่ทุกคน ตัดแล้วเมื่อกี้เอ้าตัดแล้วก็ไม่ยอมออกอีก She got someone come to help him. ทุกคน ผัก มันอวบ มันอ้วน มัน ผักเสี้ยน ทุกคน คนทุกคนทุกคนทุกคน ฟังเสียงเด็ดดังปั้วปั้วปั้ว น้องเป็ดก็วิ่งมาหา คิดว่ามีของมาให้กิน เห็นถุงโตๆ เดินเลาะริมคลองค่ะทุกคน ทั้งที่ที่บ้านก็เยอะอยู่ยัง มาถึงบ้านแล้ว ล้างเรียบร้อย นี่ค่ะ วันนี้ได้ผัก ไปเก็บผักป่ามา เรียบร้อย เยอะแยะเลย อันนี้ผักติ้ว อร่อยมากๆ ค่ะ ได้ผักเยอะแยะเลยทุกคน ผักมันกำลังออก